มาเลยค่ะคุณพี่ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ สีผิวดำคล้ำเสียนะคะ แม่ผิวแห้งเนาะผิวไม่สดใสไม่มีออร่ากดกลูต้าส้มเลือดตัวนี้ไปทานได้เลย ตัวนี้รีวิวจึงรีวิวปังมากวันนี้เหลือแค่ 129 บาทเท่านั้น ราคาดีสุดๆเลยค่ะคุณพี่จ๋าปกติ 290 บาท วันนี้น้องเปิด flash sale ให้เลยแม่กดไปเลย 2 กระปุกวันนี้นะคะ เหลือแค่ 129 บาท ใครเข้ามาแล้วนะคะ เห็นตะกร้า flash sale แล้ว 129 บาท พี่ๆรีบกดสั่งซื้อรีบกดชำระเงินได้เลยนะ หรือใครที่บอกว่าเออน้องจ๋าพี่เห็นราคาถูกกว่า 129 บาทแม่มาขิงได้เลย ใครได้คูปองพิเศษไปได้คูปองส่วนลดเพิ่มเติมไปเนาะรีบกดรีบเก็บรีบชำระเงินนะคะ แม่เพราะว่าคูปองเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะเก็บก่อนชำระเงินก่อนได้ก่อนเนาะแม่เนาะไม่แนะนำให้ทิ้งไว้ในตะกร้านะคะ เพราะว่าอะไรตะกร้า flash sale เนี่ยหมดไวมากนะคะ ใครไม่อยากพลาดราคา 129 บาทนะคะ คุณพี่รีบกดชำระเงินได้เลย วันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเนาะมีฝ้ามีกระจุดด่างดำรอยดำรอยสิวต่างๆ หรือว่าสีผิวดำคล้ำเสียนะคะ ผิวไวต่อแดดผิวไม่แข็งแรงโดนแดดนิดหน่อยโอ๊ยแสบเนี่ยแสบแดงแสบเคืองนะคะ คันเนาะแม่เนาะตัวเนี้ยกดไปได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วย เขามีกลูตาไทโอนนะคะ มีสารสกัดส้มเลือดถึง 3 สายพันธุ์เลย ตัวเนี้ยจะช่วยชะลอวัยนะคะ แล้วก็ไปช่วยลดพวกฝ้ากระจุดด่างดำด้วย วันนี้ราคาดีมากๆเลยแม่ ได้ไปถึง 2 กระปุก 40 แคปซูล เหลือแค่ 129 บาท จากราคาเต็ม 290 นะ วันนี้น้องเปิด flash sale ให้เลยเหลือแค่ 129 บาท นี่มีพี่ๆบางคนบอกว่าได้แค่ 119 บาทค่ะ โอ้โห แม่ได้คูปอง โอ้โห คูปองคือแบบเลิศมาก ใครมีคูปองอะไรนะคะ สามารถกดรับสิทธิ์ใช้งานได้เลย แต่ว่าต้องรีบชำระเงินนะคะ เพราะว่าคูปองน้องมีจำนวนจำกัดเนาะ แล้วก็ตะกร้า flash sale มีจำนวนจำกัดด้วย ใครสั่งซื้อก่อนได้ก่อนนะจ๊ะแม่ ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอย่างเดียวระวังไม่ทันเพื่อน ต้องไปจ่ายราคาเต็ม 290 บาท วันนี้น้องจ๋าเปิด flash sale ให้แล้วค่ะ กูต้าส้มเลือด 2 กระปุก 40 แคปซูล เหลือแค่ 129 บาท จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะแม่ ตัวนี้ทานยังไงคะ ทานตอนท้องว่างได้เลยนะ วันละ 1-2 แคปซูลได้เลยจ้ะแม่ ทานประมาณ 1 เดือนเนี่ยจะเริ่มเห็นผลว่า อุ๊ย ผิวอิ่มน้ำฉ่ำฟู ผิวเนี่ยจับไปเลยแม่มันจะมีความเรียบเนียนนะคะ เหมือนทานคอลลาเจนเลย เพราะว่าตัวนี้เขามี fish collagen ด้วย มีวิตามินซี มีวิตามิน D3 เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวแล้วก็ไม่ไวต่อแดดด้วยค่ะ วันนี้ flash sale เหลือแค่ 129 บาทเท่านั้นเลย พี่ๆจะได้ไปถึง 2 กระปุกเลยนะคะ 1 กระปุกมีทั้งหมด 20 แคปซูล วันนี้ได้ไปทั้งหมด 40 แคปซูล ทานกันได้เลยยาวๆนะคะ 1 เดือนนิดๆเนาะแม่เนาะ ใครจะทานวันละ 1-2 แคปซูลก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นรู้สึกว่าเออผิวมันโทรมนะคะ แม่ก็อัดไปเลยวันละ 2 แคปซูลตอนท้องว่างนะคะ ก่อนนอนก็ได้จ้ะแม่ ทานไปได้เลยนะ แล้ววันนี้รีบกดนะคะ เพราะว่าตะกร้า flash sale แอดมินบอกว่าจะปิดตะกร้าแล้วนะคะ ตะกร้า flash sale จะหมดแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋านะคะ ใครไม่ทัน 129 บาทไปจ่ายราคาเต็ม 290 เนาะใครเห็นราคา 129 บาทหรือถูกกว่านั้นคุณพี่รีบกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะจ๊ะใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยแม่เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้แล้วนะจ๊ะตอนนี้ใครยังไม่ชำระเงินนะคะคุณพี่แอดมินบอกว่าไม่ทันแล้วนะอีก1นาทีจะปิดตะกร้าแล้วค่ะนะคะถ้าแอดมินเอาตะกร้าลงเนี่ยคุณพี่ไม่ได้ราคานี้แล้วเนาะคุณพี่ไปจ่ายราคาเต็ม290 บาทได้เลยวันนี้ใครเข้ามานะคะเห็นราคากูต้าส้มเลือดเนาะ2กระปุก129 บาทรีบสั่งซื้อรีบชำระเงินด่วนเลยแม่นะคะด่วนๆเลยจ้ะไม่งั้นไม่ทันเพื่อนแน่นอนนะคะอีก1นาทีสุดท้ายจ้ะแม่จ๋ารีบกดได้เลยนะ